คำว่าขันธ์ห้าเนี่ย ก็คือจิตวิญญาณ นะ จิตวิญญาณเรานี่แหละ ที่มันไม่เคยตายนี่แหละ แต่พระศาสนาเรียกขันธ์ห้าแล้วก็เรียกว่านามธรรม อืมเพราะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นอาการไหมมันเป็นใจมันก็มันก็ไม่มีตัวตนไหมและอาการออกจากใจสี่อย่างก็ไม่มีตัวตนไหม จ้ะแล้วทีนี้มันก็เลยเอ่อเลยเรียกว่าขันธ์ห้าเพราะว่าหรือเรียกว่านามหรือเนี่ยนะ เรียกตามภาษาปฏิบัติแล้วก็ตำราแล้วก็ภาคปฏิบัติ ก็เลยเรียกว่าอันนี้คือนามธรรมอันนี้ก็คือขันธ์ห้าที่หรือดวงวิญญาณหรือดวงจิตที่เวียนว่ายตายเกิด ที่ไม่ที่ที่ไม่เคยจบการเกิดแก่เจ็บตายเกิดแต่ละครั้งละครั้งก็ขันธ์ห้านี่แหละเกิด ค่ะหรือว่าออกจากร่างเขาเรียกวิญจิตวิญญาณเนี่ยแต่ถ้าเข้ามาอยู่ในร่างมนุษย์ก็เรียกว่าขันธ์เรียกว่าขันธ์ห้า จ้ะแล้วก็เออ มันอย่างนี้แหละลูก ญาติธรรมชาวโลกถึงไม่เข้าใจแต่ถ้าคนละเอียดละเอียดมาถามละเอียดละเอียดนี้เราก็ต้องตอบตาม ตามตามตามเข้าใจเหมือนกัน ตอบตอบให้เขาเข้าใจให้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ เพราะงั้นก็เลยต้องแยกว่า ขันธ์ห้าตัวนี้จะว่าไม่ใช่เราก็ได้จะว่าเราก็ได้ฮะ จ้ะเพราะอะไรก็มันก่อกำเนิดเกิดมาด้วยธรรมชาติธรรมชาติสร้างเขามาสร้างสร้างจิตแต่ละดวงละดวงมาด้วยด้วย พลังของโลกอ่ะเพราะว่าพวกเราไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ จิตพวกเราไม่ใช่ไม่มีพ่อมีแม่ที่เป็นรูปธรรม ไม่เหมือนร่างกายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟของพวกเรายังมีพ่อมีแม่ให้กำเนิดก้อนธาตุแต่ว่าจิตเนี่ยคนที่ให้กำเนิดก้อนธาตุคือพลังของโลก เป็นพลังของโลกที่เขาก่อที่เขามีอ่า เขาเขา เขาก็ธรรมชาติเขาสร้างดวงจิตอะเนาะจ้ะแล้วเขาก็อย่างที่แม่เคยอธิบายให้ลูกหลานฟังนั่นแหละสรุปแล้วขันธ์ห้าพอมาเข้าประดิษฐ์ตอนอยู่ข้างนอกเนี่ยเรียกว่าดวงจิตหรือเรียกพลังพลังของโลกหรือดวงหรือดวง อะไรวิญญาณเออนะพอตายก็เรียกดวงวิญญาณดวงจิตดวงวิญญาณ อืมถ้าตายแล้วไม่เรียกขันธ์ห้าแล้วนะ จ้ะแล้วพอเข้าร่างมีเข้ามาอยู่ในร่างมนุษย์ธาตุสี่ดินน้ำไฟแล้วถึงเรียกว่า ขันธ์ห้า เพราะมันมันเป็นนามธรรม ท่านถึงให้เราพิจารณารูปนามเนี่ย เพราะฉะนั้นมันเขาถามว่ามันมันมันใช่เราไหมของเราไหมนี่แล้วทีนี้ มันเป็นมันเป็นเรื่องของการ ไม่รู้จะหาคำตอบอุปมาอุปไมยยังไงเพราะว่า ในตำราก็ไม่มีแม่ก็เลยว่าอ๋อถ้าอย่างนั้น ก็มีมีคำตอบค่ะว่า ถ้าเรายังไม่ทำความสะอาดให้มันยังไม่ซักฟอกให้มันยังไม่พามัน ชำระกิเลสให้มันไม่ทำไม่ชำระอาสวะกิเลสให้มัน ไม่ทำวิปัสสนา ให้มันหลุดจากธรรมชาตินะ อ่ะ ขันธ์ห้ามันมันมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วก็มีใจเป็นองค์ประธานมีใจเป็นกิเลสเต็มๆเพราะนั้นเราก็เลยอ๋อถ้าอย่างนั้นก็นี่แหละ อ่ะ ขันธ์ห้ายังเป็นยังเป็นเราเพราะว่า เขาเขาก่อกำเนิดเกิดมาเป็นเราตั้งแต่แรกแล้วไง ดวงจิตดวงเนี้ย ดวงของใครของมันถ้าเราเกิดเป็นใครสักคนหนึ่งตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ย เราก็จะเป็นเราตลอดไปจนกว่าเราจะพบพระศาสนาพบพระธรรมและจนชำระจิตชำระใจเราถึงหลุดจากขันธ์ห้าแต่ครั้งนั้นหลุดจากขันธ์ห้า แค่หลุดจากความสกปรกเท่านั้นเองความความที่เต็มไปด้วยอาสวะแค่นั้นเองความที่เต็มไปด้วยธรรมชาติเท่านั้นเองความที่เอ่อเต็มมีเชื้อของธรรมชาตินั้นเองทีนี้เราชำระ จนว่าจนสะอาดผ่องใสก็ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นคนสะอาดเป็นคนผ่องใส อ่ะแล้วทีนี้เราไปไหนแล้วก็เข้านิพพานแล้วจะให้ตอบว่า เป็นขันธ์ห้าเราไหมทีนี้ หนูถึงบางอ้อไหมล่ะทีนี้ ยังไงเสียขันธ์ห้า จะตอนที่ยังไม่ซักฟอกเนี่ย ยังเป็นธรรมชาตินี้ก็เรียกว่าเราเพราะอะไรมันเป็นดวงจิตเราตั้งแต่แรกแล้ว จ้ะ แต่มนุษย์ไม่รู้ ก็เวียนว่ายตายเกิดแต่จะเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนตระกูลเปลี่ยนสัญชาติ อาจจะเกิดเป็นประเทศนู้นประเทศนี้อาจจะเกิดเป็นตำเอ่อหมู่ไออะไรอะ ตระกูลนั้นตระกูลนี้เนี่ยอันนี้เปลี่ยนก้อนธาตุแต่ว่าขันธ์ห้า จับจองแล้วเป็นเราตลอดไป ไม่มีเปลี่ยน แล้วคำตอบมันจะไปตอบว่าใช่ไม่ใช่ขันธ์ห้านี่ใช่เราขันธ์ห้านี่ไม่ใช่เราตอบไม่ได้ค่ะนี่แม่ถึงจะจะถามหนูไง แต่ตอบว่าขันธ์ห้าเป็นของเราก็ตอบไม่ได้ขันธ์ห้าไม่ใช่ของเราก็ตอบไม่ได้ สรุปแล้วก็คือขันธ์ห้านี้ถ้าเราทำความสะอาดให้มันแล้วเอากิเลสออกเกลี้ยง ที่เราไปนิพพานาน่ะจนไม่มีไม่มีอาสวะกิเลสนั่นแหละ จ้ะเพราะว่าขันธ์มันเป็นชุดของเขาอ่ะเออพอเขาไม่มีเขาก็เลยเป็นขันธ์ห้าที่บริสุทธิ์ พอขันธ์ห้าบริสุทธิ์ถามว่าขันธ์ห้าบริสุทธิ์ไปไหนก็ไปแดนวิมุตติก็แค่นั้นเอง ไปแดนวิมุตติอ่ะไปแดนวิมุตติก็ก็ไปก็ขันธ์ห้าตัวนี้เป็นผู้ไปแดนวิมุตติไม่มีสิทธิ์อยู่ในแดนสมมุติไม่มีสิทธิ์อยู่ในสามแดนโลกธาตุเป็นเพราะว่า ตอนที่เราช่วยเหลือมัน เอาคำสอนพระเจ้ามาชำระมันเอามาจัดการกับกับที่เขาสร้างมาที่ธรรมชาติสร้างสร้างขันธ์ห้านี้มาสร้างจิตดวงจิตนี้มา อันไหนที่พระพุทธเจ้าพาจัดการพวกเราถึงจัดการโลภโกรธหลงไงพวกเราถึงพาจัดการกามไงพวกเราถึงพากันจัดการไม่หลงรูปหลงเสียงไงหลงกลิ่นหลงรสหลงอารมณ์หลงอารมณ์ของใจหลงพอใจหลงไม่พอใจพวกเราจัดการพวกนี้นะพอเราจัดการพวกนี้จิตไอ้ขันธ์ห้ามันก็ยังคงเป็นขันธ์ห้าอยู่นั่นแหละแต่มันเป็นขันธ์ห้าที่ไม่มีเชื้อธรรมชาติที่ก่อตั้งมาตั้งแต่แรก ก็เลยกลายเป็นว่าขันธ์ห้าที่เขาถามว่าใช่เราไหม มันใช่เราไหมล่ะทีนี้ว่าเพียงแต่ว่าเพราะมันสะอาดแล้วมันไม่มีสิทธิ์อยู่ในสามแดนโลกธาตุเท่านั้นเองมันหมดสิทธิ์เพราะมันสะอาด มันมันสะอาดมันบริสุทธิ์ หลุดโลกสรุปแล้วเขาถามว่าขันธ์ห้าเป็นเราไหมแค่เราไหมขันธ์ห้าเราคือขันธ์ห้าหรือเปล่าขันธ์ห้าเป็นเราหรือเปล่าขันธ์ห้าไม่ไม่มีในเราไม่ใช่ขันธ์ห้าใช่ไหมอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะก็เป็นคำตอบว่าจะถ้าไม่มีขันธ์ห้าเรา แล้วพวกเราก็ไม่ต้องเกิดจ้ะแล้วที่ก็เพราะมีขันธ์ห้าเราถึงเกิดแล้วทีนี้เราถ้าเราอยากจะจบอืมอยากจะจบเพราะขันธ์ห้ามันพาเราทุกข์อ่ะมันพาเราเกิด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 ตายมันพาเราเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติมันพาเรา ถ้าเราใจมันพาทำผิดก็ต้องไปรับผิดทำถูกก็รับถูกมันก็เลยขันธ์ห้าก็เลยพาทำทั้งถูกทั้งผิดเพราะว่ามันเป็น ธรรมชาติน่ะมันถูกสร้างจากธรรมชาติน่ะจนพระพุทธเจ้ามาพ้นเจอแล้วถ้าพระพุทธเจ้าถึงได้ให้เปลี่ยนให้สั่งให้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจให้สอนจิตสอนใจให้แก้จิตแก้ใจจนไม่มีอะไรจนว่างเปล่าจนเรียกว่าไม่มีตัวตนจนเรียกว่าไม่ไม่ความพอใจไม่มีความไม่พอใจไม่มีอ่ะโอ้ก็ที่มันก็เลยกลายเป็นว่าขันธ์ห้าที่ถูกสร้างมาด้วยธรรมชาติก็จริงแต่มันมันแต่มันมีแต่มันกลับลำอ่ะมันสะอาดน่ะมันบริสุทธิ์มันผ่องใสอ่ะเออมันก็เลยไม่มีสิทธิ์อยู่ในโลกนั่นว่าคนที่ทำละจิตจะกิเลสออกจากจิตจากใจถึงต้องหลุดจาก หลุดจากโลกสมมติสู่โลกวิมุตติไม่มีสิทธิ์อยู่ในโลกสมมติเด็ดขาดของเด็ดขาดแล้วจะว่าของเราไหม อย่างเงี้ยค่ะถ้าแม่ก็เลยฝากหนูไว้ จะว่าของเราอยู่ไหมเพราะเพราะขันธ์ห้าเป็นผู้ไปไปไอ้นิพพาน ค่ะแล้วจะว่าเราก็ได้จะว่าไม่ใช่เราก็ได้ เพราะนั้นก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรมาอุปมาไหมเลยแม่ก็เลยนึกถึงอ๋อทำไมพระพุทธเจ้าถึงมีคำว่าอาจินไตย หนูเคยได้ยินคำว่าอาจินไตยไหมล่ะลูก
ได้ยินค่ะไม่มีประมาณนะคะเป็นไป
อ่าแปล
นับไม่ได้
ตกลงอาจินไตยแปลว่า ไม่มีที่สิ้นสุดเหรอลูกไม่มีประมาณใช่ไหมลูก หนูหนูรู้ฮะหนูเรียนมาอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนอ่าคนอ่า อ่าใช่ใช่เพราะว่าแม่แม่แม่ก็รู้แต่ว่าอาจินไตยไม่มีอุปมาอุปไมยไม่มีข้อเปรียบเทียบไม่มีข้ออืมอ่า คือคือมัน ไม่มีไม่มีอะไรในในสามแดนโลกธาตุเปรียบเทียบได้ค่ะ คือว่ามันมันนอกนอกเหตุเหนือผลไปแล้วนะคะ อาจินไตยนะคะ เออไม่แล้วไม่จำเป็นด้วยค่ะไม่จำเป็นที่จะมนุษย์ต้องเอามาศึกษาด้วยค่ะเพราะมันมันไม่ได้มันไม่ได้มีส่วนอยู่ในการเกิดแก่เจ็บตายมนุษย์ไม่ได้มันมีส่วนในขันธ์ห้าไม่มีมาในส่วนของเอ่อ การไอของมนุษย์ มันเป็นเป็นเป็นสิ่งที่นอกนอกเหตุเหนือผลมันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องมาคือเอามาเอามาสาธยายเอามาคลี่คลายก็ไม่ได้เกี่ยวกับการ ของมนุษย์ของสิ่งที่มนุษย์ มีชีวิตในโลกใบนี้ ก็เลยเป็นเรียกว่า ไม่มีประโยชน์กับที่จะเอาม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 าเอาประโยชน์กับคำว่าอาจินไตย ไม่มีอุปมาอุปไมยไม่มีข้อเปรียบเทียบไม่มีข้อสิ้นสุด ไม่มีข้อจบ ไม่มี ไม่ต้องเอามายุ่งเลยค่ะ คือว่ามันอยู่นอกไปแล้วไม่ได้มาเกี่ยวกับมนุษย์ที่ที่ท่านมาสอนให้เราเรียนว่าแต่เกิด คำว่าอาจินไตยไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับการเกิดแก่เก็บตายของของมนุษย์ทั้งโลก ไม่มีคำอธิบาย เหนือไปมันอยู่นอกนอกนอกเหตุเหนือผลมันอยู่นอกเอ่ออนิจจังทุกขังอนัตตาน่ะนะ จ้ะแล้วเราจะเปรียบเทียบอะไรทีนี้เพราะนั้นเพราะนั้น ขันธ์ห้าที่เขาถามเหมือนกันทีนี้นี่แหละค่ะก็ไม่ต่างอะไรกับอาจินไตยที่สุดจะบอกว่าเราก็ไม่ได้จะบอกว่าไม่ใช่เราก็ไม่ได้ว่าที่แท้เพราะเพราะจิตมันก็ถูกถูกสร้างมาจากธรรมชาติไหมธรรมชาติสร้างมันมาไหมเออทีนี้ว่าแล้วแล้วเราอ่ะนั่นเขาถามว่าเราอ่ะ เรามาเป็นเรามาทำไมทำไมทำไมเป็นเราเนี่ยแล้วทำไมไม่ใช่เราเนี่ยเออเพราะเราเลยก็แทงเข้าไปบัญชีอาจินไตย ไม่มีไม่มีเหตุไม่มีไม่มีมันเหนือเหตุเหนือผลที่จะเอามายืนยันเพราะฉะนั้นรู้แต่ว่ายังไงเสีย อ่าพระพุทธเจ้ามาค้นเจอว่าถ้าเผื่ออยากหมดทุกข์ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากวัฏฏะวนวัฏทุกข์สังสารวัฏพ้นจากการ โลกของสามแดนโลกธาตุนี้ก็ก็ชำระจิตชำระใจทุกอย่างให้ใจจิตใจสะอาดบริสุทธิ์แค่นั้นเองจิตกับใจก็คือขันธ์ห้าอยู่แล้ว อ่ะเพราะว่าพอหลุดโลกก็จิตกับใจเป็นผู้ไปแล้วถามว่าใครเป็นคนไปถ้าถ้าถ้าขันธ์ห้าไม่ใช่เราก็จิตจิตในละไปก็เรานี่แหละไปจ้ะเรานี่แหละไปสมมุติอ่ะแล้วคำว่าสมมุติได้ยืมแต่เราไปเนี่ย เราไม่ไปก็ไม่ได้เพราะว่าจิตสะอาดไม่มีสิทธิ์อยู่ในสามแดนโลกธาตุทีนี้ ทีนี้ทีนี้เป็นแบบนั้นไปนี่ ก็เราทำความสะอาดทำความบริสุทธิ์เราปฏิบัติ แก้จิตแก้ใจซักฟอกจิตซักฟอกใจจัดการกับขันธ์ห้าไม่มีเชื้อของธรรมชาติเหลือเราก็จิตดวงนี้ก็ต้องออกไปสู่โลกวิมุตติออกสู่แดนอมตะมหานิพพาน เพราะนั้นจะเรียกว่าเราไหมรักคนที่ไปใช่เราไหม นะแล้วตอนที่ปฏิบัติอยู่ใช่เราไหม เล่นถามแบบแบบนี้ต้องเทใส่อาจินไตยที่ว่านะคะ ต้องให้ไปต้องให้ไปฟังต้องให้รู้เรื่องของอาจินไตยไปว่าอาจินไตยไม่มีข้อไม่มีอุปมาอุปไมยไม่มีข้อเปรียบเทียบไร้ไร้ประโยชน์กับมนุษย์มนุษย์ไม่ต้องไปเอาประโยชน์กับมันเลยไม่ไม่ไม่ข้องไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เริ่มต้นเมื่อกี้หนูตอบว่าไม่มีที่สิ้นสุดนั่นแหละค่ะไม่มีที่สิ้นสุดมันเป็นสิ่งที่ไม่มีไม่มีข้อไม่เป็นไม่ได้เอาประโยชน์นั่นแหละค่ะไม่ได้มาจากการอะไรได้เลยขันธ์ห้ายังยังจัดการได้ให้สิ้นสุดได้ให้สะอาดได้ให้ยุติลงได้ขันธ์ห้า จ้ะ เออก็เลยเออเอาถ้าจะมาเอาคำตอบ ก็ได้ตอบได้แค่นี้หรอวะ <laughs> ว่าแต่ว่าแม่อธิบายได้อย่างนี้แหละจ้ะ แม่ก็ ไม่ใช่ไม่ค้นนะค้น ก็เลยเอากูส่งงานไปให้ลูกลูกสาวสิว่า เขาถามว่าขันธ์ห้าเป็นเราไหมแล้วเราเป็นขันธ์เราแล้วเราใช่ขันธ์ขันธ์ห้าเป็นเราไหมเราคือขันธ์ห้าไหมเนี่ย หนูก็ตอบมามันเป็นก็ไม่เป็นเรา ก็ได้เป็นเราก็ได้ จ้ะ เนี่ยเพราะว่าพอดีมันสร้างมาจากธรรมชาติเนาะพูดอีก <laughs> พูดแล้วพูดอีก เพราะธรรมชาติมันสร้างขันธ์ห้าเรามาแต่ตอนสร้างมันไม่ได้สร้างมันไม่ได้เรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันสร้างดวงจิตเนี่ย มันสร้างดวงจิต จ้ะแต่พอมาเข้าปฏิสนธิในครรภ์มารดาก็เลยเรียกขันธ์ห้าทีนี้ จ้ะพอทีนี้เป็นขันธ์ห้าแล้วเรียกขันธ์ห้าก็ได้เรียกเรียกจิตวิญญาณก็ได้เรียกวิญญาณมาปฏิสนธิก็ได้ เนี่ยเรียกอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ามันมีเชื้อของการเกิดเนี่ย อ่าก็นี่ก็เลยว่าเป็นเรา เรามาจากไหนที่นี่ อ้าวก็ธรรมชาติมันมันสร้างไอ้ เชื้อไว้ถ้าเข้าถ้าเข้าธาตุสี่เมื่อไหร่มันก็เป็นตัวเรา เป็นเราเราแต่ก็ก็ก็ถึงดับดับขันลงเป็นอนิจจัง ร่างกายเราก็ดับขัน หมดสภาพก็ต้องคืนสู่ธาตุเดิมเพราะร่างกายเราเป็นดินน้ำลมไฟเนี่ย แต่ขันธ์ห้าเนี่ย เป็นอาที่ว่าใจเราเนี่ยเป็นอนัตตาเนี่ย แล้วสี่อย่างก็เป็นอนัตตาสรุปแล้ว ขันธ์ห้านี้ก็คือเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกใบนี้ ไม่รู้จะเอาคำไหนมา พูดย่อๆที่สุดแล้วก็ม้วนที่สุดก็เลยอ๋อมันเป็นเรื่องของอาจินไตยไม่มีคำอุปมาอุปไมยไม่มีข้อไม่มีคำเปรียบเทียบเหนือเหตุเหนือผลนอกลู่นอกทางไม่ต้องมาข้องแวะกับ มนุษย์กับสิ่งที่มีชีวิตกับสัตว์โลกกับมนุษย์โลก อ่าเองจะเชื่อก็เชื่อเองไม่เชื่อเรื่องของเอง เองไปเองอยากรู้ไปแล้วเองพ้นทุกข์ไหมเองอยากรู้ไปแล้วเอง อ่าไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดไหมเองอยากรู้แล้วเอง อ่า หลุดหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสไหม นี่นะ ก็ตอนมันไม่สะอาดเนี่ย ตอนที่มันยังยังไม่ซักฟอกเนี่ย ตอนที่ยังเป็นยังไม่ถึงจัดการจนสิ้นอาสวะกิเลสจนใจจิตใจบริสุทธิ์เนี่ยจนใจก็บริสุทธิ์จิตก็บริสุทธิ์กายก็บริสุทธิ์ ทำความบริสุทธิ์จนไม่เหลืออะไรจนหลุดพ้น จนเราเรารู้แจ้งในคำสอนเอออันนี้มันก็เท่ากับว่าเราเนี่ย นี่ก็คือขันขันห้าเราเปลี่ยนน่ะเออขันห้าเรา ออกจากร่างมันก็เลยไม่มีสิทธิ์อยู่ในโลกสมมตินะมันทำความบริสุทธิ์ไว้ไม่งั้นท่านจะเรียกว่า พระอรหันต์เหรอเนาะฉายาเนาะนามอ่ะผู้ที่ท่านชำระจิตได้ท่านก็ให้ให้นามว่าหรือให้ตำแหน่งอ่ะให้ตำแหน่งว่าผู้ผู้อรหัตมรรคผลน่ะเพราะว่าชำระจิต ชำระขันธ์ห้าได้อ่ะ ชำระสะอาดหมดเลยอ่ะไม่มีไม่มียึดอะไรเลยอ่ะ จ้ะตั้งแต่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ที่มันออกจากจิต จากใจแล้วก็ไม่หลงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไม่หลงไม่ตัวมีตนไม่หลงว่ามีตัวกูตัวมึงไม่หลงโลกสมมุติไม่หลงว่าโลกนี้เป็น อมตะโลกนี้เป็นที่อยู่ของพวกมนุษย์ทั้งหลายไม่ใช่โลกนี้เป็นที่ที่อยู่ของหมู่มวลสัตว์ที่จะต้องเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในอยู่ในโลกวัฏวนวัฏสงสาร ท่านเรียกท่านถึงเรียกวัฏวนวัฏสงสารท่านถึงเรียกวัฏจักร วัฏวน วัฏทุกข์แน่ เพราะงั้นพระเจ้าจะเรียกโลกนี้เป็นโลกวัฏวัฏจักรวัฏทุกข์วัฏวนวัฏสงสารทำไม แล้วเพราะทำไมถึงเรียกอย่างนี้ก็ทำไมพระองค์ถึงเรียกอย่างนี้ก็ว่าขันธ์ห้าอันนี้แหละมันถูกสร้างมาจากธรรมชาติแล้วทีเนี้ยธรรมชาติมันก็เลย พอมันเข้าร่างร่างเสียหายมันก็เกิดใหม่ร่างเสียหายมันก็เกิดใหม่มันก็วนอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันทุกข์พระพุทธเจ้าเลยเลยเห็นเห็นว่ามันทุกข์พระพระองค์ก็มาตรัสรู้เลยเลยว่าทำไงที่จะไม่ให้มันวนพระองค์ก็อ๋อชำระแน่ ก็ชำระก็ชำระขันธ์ห้านี่แหละปะนี่ ขันธ์ห้ามีอะไรมั่งชำระใจใจเป็นตำแหน่งใหญ่ใจเป็นผู้สะสมใจอวิชชาท่านบอกใจใจคือตัวอวิชชาใจคือคือตัวกิเลสเต็มเต็มนะ แล้วอะไรส่วนเวทนาเวทนาสุขทุกข์ก็คือคือผลของใจทำ แล้วก็สัญญาความจำก็ผลของธรรมชาติที่ป้อนมาไว้ ให้ให้ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็สังขารตัวคิดตัวปรุงก็นี่แหละไอ้สังขารจิตนี่แหละอ่าให้มาคิดมาปรุงเพื่อพวกมนุษย์จะได้มีกินมีอยู่มีใช้มีอ่าตำแหน่งมีอ่าลาภยศมีสิ่งมีสมบัติพัสถานคือมีชีวิตอยู่ในสุขสบายไม่ไม่ ไม่ทรมานทุกข์ลำบากมากก็ให้สันก็ให้สังขารตัวคิดตัวปรุงมาคิดมาปรุงนะน่ะเนี่ยสังขารแล้ววิญญาณตัวรับรู้เอาก็ให้มีตัวรับรู้ยืนยันรับรู้แต่สิ่งที่สังขารจิตเป็นผู้ปรุงผู้แต่งเป็นผู้เห็นเป็นผู้รู้สัพธรรมชาติก็ก็เลยครบเป็นสี่ตัวละเออเวทนาเวทนาสุขทุกข์ก็ผลของการใจทำบาปทำกรรมเออแล้วก็ ขั้นต่อไปก็นี่แหละสัญญาก็ต้องมีไม่มีสัญญาแล้วแล้วก็ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องชีวิตนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ขาดสัญญาเออ แล้วก็มันเป็นก็เป็นขันธ์ห้าที่เขาให้มาเกิดในโลกใบนี้เพื่อจะได้มีชีวิตแล้วก็ กินอยู่แล้วก็อยู่ไปชาติหนึ่งภพหนึ่งหมุนเวียนอยู่เป็นภพภพชาติชาตินับไม่ได้แล้วทีนี้พระพุทธเจ้าเห็นมันไม่มีประโยชน์นี่พอไม่มีประโยชน์ท่านก็เลยเอา จบไหมนะ จบไหมจบแล้วท่านก็เลยพาเราจบนี่ไงพามนุษย์ทั้งโลกจบนี่ไงอยากจะจบไหมล่ะเออเพราะว่าเกิดก็ก็ต้องตายตายก็ต้องเกิดนะแล้วสุขก็ต้องเปลี่ยนกันกับทุกข์สับกันอยู่อย่างนั้นแหละสองอย่างท่านก็เจอเอาให้งดทำบาปก็เหลือแต่สุขแน่แล้วว่าสัญญาความจำได้เอาเอามาจำแต่ธรรมะธรรมโมเอามาจำแต่สิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับกับกับใจอวิชชาเอ้าสังขารตัวคิดตัวปรุงก็ให้มันปรุงแต่อัตแต่ธรรมให้มันปรุงแต่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับกับขันธ์ขันธ์ห้าตัวเนี้ยกับดวงจิตดวงวิญญาณที่ถูกสร้างมาด้วยธรรมชาติเนี่ยให้ปรุงแต่อัตธรรมปรุงแต่สิ่งที่มันจะเป็นอ่าเป็นมงคลปรุงแต่สิ่งสิ่งที่จะ เกิดให้ให้ให้จิตใจนี้ อ่า เป็นพลังพลังมีบาบุญพลังบุญพลังบารมีพลังที่ไม่ใช่ธรรมชาติพลังที่เหนือธรรมชาติ พลังเกิดอำนาจ อำนาจแห่งความรู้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 จริงรู้จริงรู้จริงรู้แจ้งรู้ที่ที่ อ่ารู้ความจริงของโลกสมมติอ่า แล้วก็วิญญาณตัวรับรู้ก็ยืนยันองค์ประกอบ เนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยเห็นเลยเห็นเลยมาบอกพวกมนุษย์ทั้งโลก และนี่และนี่ก็คือเรื่องของขันธ์ห้าแล้วนี่ก็คือเรื่องของมนุษย์ ที่ที่มีขันธ์ห้าเป็น เป็นแกนเป็นหลัก เป็น เป็นตัวพาเกิดแก่เจ็บตายแล้วทีนี้เราอยากหยุดก็ก็แก้ขันธ์ห้าแน่ ก็แก้ที่ขันธ์ห้ามาแก้ขันธ์ห้าเสร็จว่าตัวขันธ์ห้าเราเป็นผู้หลุดป่ะนี่เป็นผู้หลุดเพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์อยู่ มันสะอาดแล้วเขาไม่ให้อยู่มันธรรมชาติเขาก็ไม่ให้อยู่เหมือนกันอยู่ไม่ได้เพราะมันมันไม่มีที่อยู่ของของจิตขันธ์ห้าที่สะอาดบริสุทธิ์ ทั้งสะอาดทั้งบริสุทธิ์ มันก็ไม่มีสิทธิ์อีกถ้าท่านถึงว่าผู้ปฏิบัติแล้วเข้าสู่มรรคผลนิพพาน อ่าแต่แต่ยังไม่ออกจากร่างก็ยังอยู่ในร่างก็อยู่ไป อ่าพอร่าง คืนสู่ธาตุดินน้ำลมไฟ จิตก็เข้าสู่นิพพานแน่ท่านเรียกนิพพาน แล้วจะเป็นของเราไหมวะเนี่ย เออ ก็ต้องไม่ไม่ไม่เรียกว่าเราไหมล่ะเพราะนั้น เรื่องของธรรมชาติ อ่าผู้ผู้จะมาถามว่าจิตเป็นเราไหมเราเป็นเราเป็นจิตไหมเอ้ยขันธ์ห้าเป็นเราไหมเราเป็นขันธ์ห้าไหมเราขันธ์ห้าเป็นเราด้วยเหรอเรามีเราเป็นขันธ์ห้าด้วยเหรอเรามีเราเรามีขันธ์ห้าเป็นเราเหรอขันธ์ห้าใช่เราเหรอ เนี่ย แล้วก็บอกว่าเวลาเขาสอนเขาไม่ให้ไม่ให้ยึด ว่ามีเรามีตัวมีตนก็เลยตีความหมายไม่แตกว่าคำว่าไม่มีเราไม่มีตัวมีตนเนี่ยคือเพื่อจะให้เอาวิชามันรู้ว่าเออมันเป็นอนัตตา ขันธ์ห้านี่เป็นอนัตตาถ้าเป็นอนัตตาแล้วถ้าเผื่อเราเรื่องดีเราก็เอาเรื่องไม่ดีเราก็ทำทำอย่างเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยทำให้ขันธ์ห้าเนี่ย ไม่ไม่บริสุทธิ์พอไม่บริสุทธิ์มันก็เลยเกิดอยู่ในโลกนี้ ทำความบริสุทธิ์มากก็ไปเกิดดีทำความบริสุทธิ์น้อยทำบาปมากก็ไปเกิดตามภพภูมิแห่งความบริสุทธิ์นี่คือโลกของสมมุติ แม่ก็นึกไม่ถึงกันว่าจะมาเจอคำถามว่าจิตนี่ใช่เราไหมเราใช่จิต ไอ้ขันธ์ห้านี่ใช่เราไหม เอาเมื่อกี้แม่พูดเรื่องอะไรวะออกมาอ๋อยืนยันพระพุทธองค์ก็ก็ยังมาพา พาหนีได้พาจบได้ พาแก้ได้แล้วคนที่ไปก็คือขันธ์ห้าเรานี่แหละ ขันธ์ห้าเราเป็นผู้ไป แล้วจะเป็นเรียกว่าเราไหมวันนี้เรียกว่าเราก็ได้ อ่ะ ที่หนูพูดแล้วเรียกเราก็ได้ไม่ใช่เราก็ได้หนูพูดเป้งเลยไม่ต้องพูดเยอะหนูพูดนิดเดียวจบเลยแทงฝัวเลย ว่าเราก็ได้ไม่ใช่เราก็ได้แล้วแต่จะเรียกแต่ถ้าเองชำระไม่สะอาดเองก็เกิดอยู่ในสามแดนโลกธาตุกันแล้วกันแต่ถ้าเองชำระตามพระพุทธเจ้าสอนไอ้ขันธ์ห้าเองได้ไปอยู่บรมสุขแห่งมหาอมตะมหานิพพานอ๋อแม่พูดถึงตรงว่าถ้าทำสะอาดแล้วบริสุทธิ์แล้วแต่ขันธ์ห้ายังไม่พังเอ้ยธาตุสี่ยังไม่พังยังไม่ ยังไม่เสียหายมันก็ยังอยู่ในนั้น ขันธ์ห้าที่ที่สะอาดบริสุทธิ์ก็ที่พร้อม ที่ที่ชำระเสร็จแล้วมันก็อยู่ในขันธ์อยู่ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนี่แหละ ในเมื่ออยู่ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟแล้วพอพอร่างกายแตกดับก็ดิ่งเลย ดิ่งเลยไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไปโลกไหนเลยสามแดนไม่มีทางเลยไม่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 วัฏวนแล้วไม่วัฏทุกข์แล้วไม่วัฏสงสารแล้วไม่